สวัสดีครับวันนี้ผมช่างวินนะครับก็จะมารีวิวคันเร่งไฟฟ้า F1 นะครับตัวนี้เป็นกล่องประหยัดน้ำมันแล้วก็ช่วยให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นฮีโน่ เมก้า500 ปี
ครับผม
57ก็เป็น212 แรงม้าเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
โอเคอันนี้ก็มาจากมุกดาหารไม่ใช่
ครับผม
รับของมาจากที่ไหนพี่
ที่พุทธมณฑลสาย 4ครับ
พุทธมณฑลสาย 4จะไปมุกดาหารอ๋อวิ่ง
มุกดาหารครับผม ครับข้ามไปฝั่งสุวรรณเขตครับผม
อ๋อก็ทุกมา กี่ตันครับ
อันนี้24 ตัน 8ครับ
24 ตัน 8ก็วิ่งโอ้ก็ถือว่าประมาณ900
ครับผม
โลถึงไหมครับ
ประมาณนั้นครับผม
ประมาณ900 โลเนาะ
ครับผม
ก็ปัญหาที่มาวันนี้เลยมันเป็นยังไงครับคันนี้
คือมันรถมันอืดนะครับ
ครับผม
มันอืดแล้วเหยียบไม่ขึ้นแล้วกินน้ำมันครับเที่ยวหนึ่งตกหมื่นกว่าครับ
ครับผม อ๋อเห็นบอกไปทำอะไรมานะมันก็ยังไม่ดีขึ้น
ไปเช็ควาล์วมาครับผม
เช็ควาล์ว
ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมครับ
ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
ก็เลยวันนี้ก็ติดตามเพจผมมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับผมครับผม
ใช่ไหมแต่ก็วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาติดตั้งเนาะ
ครับผมครับผม
ก็เป็นฟังก์ชันทั่วไปนะครับที่ผมจะแนะนำเดี๋ยวไปดูกล่องคันเร่งของเราเลยนะครับผม
ครับผม
โอเคกล่องคันเร่งของเราก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็ไม่มีไฟโชว์นะครับ ก็ฟังก์ชันทั่วไปที่ผมเคยรีวิวไปหลายๆ ครั้งนะครับผม ก็เป็นโหมดที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็คือตัวนี้เป็นเน้นประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเอาไว้ขับรถหนักนะครับก็สัมผัสคันเร่งดูนะครับ ในรอบขึ้นไว เหยียบคันเร่งหน่อยเดียวนะครับก็โหมดทั่วไปก็จะมีคันเร่งเดิม Eco นะครับล็อกคันเร่งนะครับปิดควันเดินหอบ
ครับผม
แล้วก็ตั้งรอบออกตัวนะครับผมก็เอาไว้เป็น
ครับผม
cruise control ก็ได้นะครับ
ครับผม
ส่วนถ้าเป็นรถเปล่าให้ขับ AI นะครับ
ครับผมครับ
ผมก็จะอธิบายฟังก์ชันแบบประมาณนี้
ครับผม
ที่เราจะใช้อยู่ ก็คือเน้นประหยัดน้ำมันนะครับใช้แค่2โหมดนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปใช้โหมดอื่น
ครับผม
หลักการของรถบรรทุกนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้เหยียบคันเร่งน้อยลง
ใช่ครับผม
มันก็จะประหยัดน้ำมัน
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็ กล่องคันเร่งตัวนี้ก็จะช่วยให้ เวลาออกตัวนะครับมันจะช่วยออกตัวไวขึ้นแล้วก็ลอยตัวไวขึ้นนะครับถ้าทำได้อย่างนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมโอเคก็
ครับผม ครับ
เป็นรีวิวสั้นๆให้ดูนะครับก็เป็นรถ นี่วันนี้ผมก็มาติดที่ ที่เรียกว่าวังน้อยใช่ไหมครับ
วังน้อยครับผม
ตรงนี้วังน้อยนะครับ
ตรงหน้าวิไลสงฆ์
อ๋อครับผมก็ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ ก็เอาไปพิจารณาดูผมจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับสามารถเข้าไปรับชมรีวิวผมได้ที่YouTube STD ของแต่งนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะครับผมก็จะมีรีวิวหลายๆรุ่นลงไว้ในนั้นนะครับก็ไปกดติดตามนะครับกด Subscribe ไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปผมลงไปก่อนนะครับเอาไว้พิจารณาว่าเอ้ยวันนี้อาจจะเป็นรถที่ตรงกับรุ่นเรานะครับผมก็จะพยายามอัปเดตลงให้เรื่อยๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับผม วันนี้ผมช่างวินก็มาบริการนอกสถานที่นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ